ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ หมอนีน่าแม่นๆนะคะ ในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะ เปิดดวงนะคะสำหรับ ชาวลัคนา ราศีตุลธาตุลมนะคะ ราศีตุลธาตุลม ท่านที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะเปิดดวงนะคะ มีไพ่ทั้งหมด 5 ชุดนะคะ ไพ่พระพิฆเนศเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวอาจารย์ขออาราติองค์พ่อใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและอย่างรู้อนาคตนะคะ ตอนนี้ก็ รับเปิดสอนนะคะ รับเปิดสอนอยู่ ท่านใดที่สนใจลงทะเบียนเรียนนะคะ วิชา เกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านดูดวงนะคะ ด้วย ประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ 20 กว่าปีนะคะ ในการเป็นหมอดูนะคะ ท่านใดที่สนใจ อยากจะลงทะเบียนหรือว่าเรียนนะคะ ก็ ติดต่อนะคะ ดูข้อมูลได้ที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆ และ Facebook อาจารย์นีน่านะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อาจารย์เปิดเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะคะ คอร์สออนไลน์นะคะ สอนด้านการพยากรณ์นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์นะคะจะวางไพ่นะคะ ตามแนวจักรราศีนะคะ สำหรับ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เจ้าชะตาเป็นยังไงนะคะ เจ้าชะตาเนี่ย นะคะสำหรับตัวเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ท่านมีโอกาสนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็เงินเดือนขึ้นด้วย ปรับเงินเดือนขึ้นด้วยสำหรับชาวราศีตุลเนาะ มีการเซ็นสัญญาร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็มาดูในภพของ การเงินดีไหม นะคะ การเงินถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ชาวราศีตุลติดติดขัดขัดนะคะ เดือนกรกฎาเนี่ย การเงินของท่านก็จะคล่องตัวหน่อยนะคะ แล้วพบเพื่อนเป็นยังไง จะมีคนอายุน้อยนะ เจอเพื่อนเก่านะ จะติดต่อกลับมานะคะ สำหรับชาวราศีตุล แล้วมาดูในภพของ พันธุนะคะ ท่านมีแนวโน้มนะคะ ว่าจะได้ออกรถป้ายแดงหรือว่าดาวรถใหม่ด้วยนะคะ ในภพของ ลูกเป็นไงบ้างนะคะ ลูกของท่านนะ เกรดการเรียนนะ คะแนนดีขึ้นนะคะ ลูก หรือว่าเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสช่วยความช่วยเหลือท่านและสนับสนุนท่านแล้วนะ มาดูภพของคู่ครองเป็นยังไงบ้างนะ คู่ครองเนี่ยดีนะ ความรักเนี่ยจะได้แฟนเด็ก แฟนอายุน้อยกว่านะคะ ภพอริมีไหม ศัตรูหมู่มาร ศัตรูก็มีบ้างนะ แต่ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองนะ เพราะได้พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะคะ มีเกณฑ์การลงทุนซื้อที่ดินด้วยนะคะ ซื้อที่ดินปลูกบ้านด้วยนะคะ ธุรกิจ กลางเดือนไปหลังวันที่ 15 ไปแล้วค้าขายดีนะ ชาวราศีตุลนะ ลงทุนได้เลยนะคะ ดวงเปิดแล้วนะ ได้ไพ่แสงเทียนขึ้นนะ ได้ไพ่แสงเทียนก็ไปทำบุญถวายไฟนิดนึงดวงก็จะเปิดนะ สำหรับชาวราศี ตุลนะคะ และ มาดูในภพของมรณะ การเจ็บไข้ได้ป่วยมีไหม ชาวราศีตุล ถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ย คุณจะรักษาหายเจอหมอดีนะ และ มาดูในภพของสุภะนะ ชื่อเสียงเนี่ยใครที่เป็นดารานักร้องนักแสดงท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยท่านได้ไพ่พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะ การงานเจ้านายก็เมตตานะให้ขึ้นตำแหน่งนะเป็น ได้ตำแหน่งขึ้นเงินเดือนขึ้นนะแล้วใครรอเงินปันผลหรือว่าใครเจ้านาย เจ้าหนี้จะไปทวงหนี้จะได้เงินคืนนะคะแล้วก็ไปทำทานซะหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปบวช ถวายพระไตรจีวรดวงก็จะดีนะไปหล่อพระหน่อยหนึ่งชาวราศีตุล คู่ครองคนรักทะเลาะกัน เขาก็จะกลับมาคืนดีกับท่านด้วยนะคะ แล้วมาดูในภพของ ลาภผลมีไหมนะลาภผลยังไม่มีนะชาวราศีตุลเนี่ย อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าเทอมค่าเรียนพิเศษลูกหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยซ่อมรถซ่อมลาซ่อมบ้านของท่านเนี่ย นะแต่ราศีตุลต้องระวังนิดนึงจะโดนพวก แม่มดหมอผีทำคุณใส่ทำของใส่ บ้านท่านหรือตัวท่านด้วยนะคะ และ ภพของวินาศวินาศก็เตือนเรื่องเดียวโดนของนะสิ่งที่ไม่ดีพูดผีปีศาจเนี่ยก็ไปทำ เซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีนะคะแล้วก็อย่าเดินทางสามแพร่งด้วยนะคะเดี๋ยวดวงจะตก ภพของวินาศไม่น่าห่วงนะลูกเต้าครอบครัวจะกลับมาเจอหน้ากันใครไม่มีลูกเนี่ยมีแนวโน้มจะตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ความรักดีเลยนะครอบครัวพระศิวะเจ้า เดี๋ยวปิดท้ายนะก็เดี๋ยวอาจารย์จะให้เลขนำโชคนะคะตอนสุดท้ายก็รอฟังนะคะอย่าเพิ่งกดข้ามกดผ่านนะคะดูต่อไป เดี๋ยวอาจารย์จะมาเน้นความรักของท่าน ตอนจบนะคะปิดช็อตความรัก ของชาวราศีตุล เนี่ยไง ความรักของท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ความรักของท่านเนี่ย ตอนนี้ท่านรู้สึกหนักใจนะหนักใจกับคนรักก็ได้เนี่ย หนักใจกับคนรักเนี่ย ถือดาบแล้วอ่ะ มีทั้งหมดเนี่ย5ดาบเนี่ย นะคนรักไม่พอใจกันด้วย หรือว่าท่านกำลังตัดสินใจเอ๊ะฉันจะเขี่ยเธอทิ้งดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยความรักของชาวราศีตุลนะคะ คุณอาจจะเจอแฟนที่ว่าเถียงกันทะเลาะกันหรือว่าเราพูดอะไรอย่างนะคะก็ ขัดหูขัดใจกับแฟนกับคนรอบข้างคนรักเนี่ย นะบางทีท่านก็ปิดหูปิดตาอยู่ถือสองดาบ อยู่ระหว่างการเลือกนะสับสนเลือกไม่ถูก นะความรักท่านเลือกยังเลือกไม่ถูก ราศีตุลโอ้โห เนี่ย 10 ดาบเนี่ย นะ ความรัก10 ดาบ เนี่ย คือคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณโดนหักหลังอ่ะ คุณโดนทรยศ คุณโดนแทงข้างหลังอ่ะ ดาบมันปักลงไปที่หลังคุณเยอะ10 เล่มเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าไอ้ที่ผ่านมาคุณทำความดีกับคนรักคุณ คุณซื่อสัตย์ กับคนรักคุณ แต่คนรักคุณรู้สึกว่าไม่เห็นค่ากับสิ่งที่คุณทำความดีไว้เลย ชาวราศีตุลนะ คุณมารับรู้รับหลังทีหลังว่า สามีคุณหรือว่าแฟนคุณเนี่ยเขาแอบไปกินกันกับพนักงานที่ทำงาน หรือว่า คนในองค์กรบริษัททำงานเนี่ยเขาแอบไปกินกันแอบไปชึ่งกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณมารับรู้ทีหลังอะ ทำให้คุณทุกข์ระทมเหนื่อยใจถอนใจ บางทีชาวตุลก็บอกเออเลิกไปก็ดีนะ หรือว่า เบื่อคนรักอะอะไรอย่างเงี้ย อยากจะอยู่ห่างคนรักสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อยากแยกกันอยู่สักพักหนึ่ง เพราะว่าพฤติกรรมแฟนคุณนี่แหละนะ ชาวตุลนี่ไง เนี่ย เห็นไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณได้แฟนเด็กกับคุณเด็กคนนี้งี่เง่ามากเลยนะคะ เนี่ย ไอเด็กคนนี้ราศีตุลเนี่ยดูนะคะ มือยื่นออกมาแล้วมีถ้วย บางครั้งอ่ะ คุณอาจจะมอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ผู้ชายคนนี้ เด็กคนนี้ คุณน่ะมอบความรักให้ผู้ชายคนนี้ 100% เลย นะ แต่เด็กคนนี้อ่ะคุณให้เท่าไหร่นะ ถึงคุณจะให้ใจไปเนี่ย เขาไม่ได้รับรู้ความรู้สึกที่คุณมี เพราะคุณรักเขานะอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็รู้สึกเมินเฉยอ่ะ ไอเด็กผู้ชายเนี่ยมันนั่งกอดอกนะคะ มันรู้สึกว่ามันเมินเฉยกับความรักที่คุณยื่นให้อ่ะ เหมือนความรักที่คุณยื่นให้อ่ะ มันไร้ค่ามากเลยสำหรับชาวราศีตุลนะ คือให้ไปเท่าไหร่เขาก็ไม่เคยหันมามองคุณน่ะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โห ทำไมที่ฉันให้คุณไปอ่ะ เนี่ยฉันให้คุณไปหมดหัวใจ ทำไมคุณไม่ยอมรับความรักจากฉันเลยอ่ะ ฉันเป็นฝ่ายรักคุณคนเดียวนะ สำหรับชาวราศีตุลน่ะ ทำไมคุณไม่ หันย้อนมามองฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ความรักเนี่ย มันทำให้คุณเศร้า คุณเครียด นะ ความรักของคุณทำให้คุณนอนไม่ได้ คุณนอนไม่หลับ คุณปวดหัวมาก คุณว้าวุ่น คุณกังวลใจเนี่ย ดูจากดาบนะ ทั้งหมดเนี่ย 3 6 9 ดาบมันแทงทะลุทะลวงคุณเนี่ยนะ ทำให้คุณแบบตกทุกข์ทรมานใจ คุณตรอมใจ คุณกินข้าวไม่ได้ คุณนอนไม่หลับ นะ คุณเศร้ามากกับผู้ชายคนนี้ที่คุณ ทุ่มเทใจให้เขา หรือว่าผู้หญิงคนนี้คุณทุ่มเทไป 100% แล้วแหละ แต่เขายังไม่เห็นค่า ความรักคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ ดูไพ่ป๊อกนะคะ นี่ไง นี่ไงความรักคุณเนี่ย ไพ่ป๊อกเนี่ยอาจารย์จะชี้ให้เห็นนะ นะคะคุณดูดีๆจากไพ่ป๊อกนี่ไง2โพธิ์ดำเนี่ยมันมีสีดำขึ้นมาเยอะนะถ้าอยากแม่นนะดูดวงส่วนตัวกับหมอนีน่าดีกว่าเข้ามาแอดไลน์มันเลยนะ อันนี้มันเป็นภาพรวมฟ้างๆนะ เพราะอาจารย์แค่เสี่ยงทายแต่จริงๆแล้วคุณต้องมาดูเป็นการส่วนตัวนะคะผูกดวงกันดีกว่านี่ไง2โพธิ์ดำ5โพธิ์ดำ3โพธิ์แดงนะสำหรับชาวราศีตุลนี่ไง คุณน่ะต้องปะทะคารมกับคนรักคุณนี่แหละคุณขัดแย้งกันเองอะนะคุณจะแตกเพราะว่ามันมีคนอื่นเข้ามาแทรกความรักคุณ คือมันเหมือนว่าณขนาดเนี้ย คุณร้อนใจคุณทุกข์ใจเพราะว่ามันมีเพื่อนนี่แหละมาแทงข้างหลังคุณไอ้คนที่เข้ามาแย่งแฟนคุณนะอาจจะเป็นคนสนิทเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักดีนี่แหละเข้ามาเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะคะ และ นะ ช่วงเนี้ยนะถ้าถามว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอ ลักษณะแบบไหนเนี่ยคู่ของคุณล่ะนะ คุณก็เจอแหม่มดอกจิกไง ผู้หญิงเนี่ยคุณจะได้แฟนรูปร่างบางแหละผอมบางนะไม่ท้วมหรอกผอมบางก็อายุ20 ปีขึ้นไปถึง25 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคู่คุณหรือว่า ผู้ชายผู้หญิงคุณก็ได้เจอผู้ชายที่ ผิวสองสีผอมบางนะคะอายุ25 ปีถึง30 ปีนี่แหละ เหมือนกำลัง คบหาดูใจกันอยู่นะ ก็โอเคนะคะก็เดี๋ยวอาจารย์ขอแนะนำนิดนึงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ความงามนะ แบรนด์สวยๆนะบายหมอนีน่าแม่นๆนี่เลยนะคะ เป็นไอสเต็มเซลล์นะ ไอสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กนะคะคือว่าสเต็มเซลล์เซตเนี้ยนะ ก็เป็นสำหรับผู้ที่เป็นฝ้านะคะหน้าดำหน้าแห้งหน้าเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งหมด4ชุด4ชิ้นนะคะอยู่1,000 กว่าบาท นะคะไม่ได้แพงมากคุณก็ใช้ไปเถอะ2 เดือน1,000 กว่าบาทคุ้มมากเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วเป็นเกรดเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะของดีมีคุณภาพมีอย.เนาะแล้วก็ช่วงนี้จัดโปรถ้าโทรมาสั่งซื้อวันนี้นะคุณหมอจะแถมให้อีกนะคะเป็นสบู่สเต็มเซลล์ฟรีๆนะอีก2ก้อนเนี่ยค่ะ เนี่ยรูปหมอนีน่าเองแหละนะก็เนี่ยจะแถมสบู่สเต็มเซลล์ให้คุณอีก2ก้อนนะคะ สบู่สเต็มเซลล์ก็รวมเป็นทั้งหมดนะคะ6ชิ้น1,000 บาทไม่แพงเลยนะ ก็เข้าไปดูนะคะที่เว็บไซต์นะคะสวยๆ .com นะเว็บไซต์สวยๆ .com ภาษาไทยนะคะ หรือว่าโทรมาเลยตอนนี้ 063-165-0695 นะคะ 063-165-0695 นะคะ หรือว่า FB แบรนด์สวยๆนะคะ หรือว่าสวยๆ by หมอนีน่าแม่นๆแล้วก็คลิกลิงก์ใต้ YouTube เนี่ยค่ะจะเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ขอแนะนำนะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเนี่ยหน้าหมอนีน่าเองนะคะนะคะ นี่เป็นหน้าอาจารย์นะ คือตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้มั่ง ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือสบู่กูต้าหน้าขาวนะคะ สบู่กูต้าหน้าขาวตัวเนี้ยเราใช้สำหรับคนหน้าดำหน้าคล้ำโดนของหน้าเหี่ยวหน้าย่นนะคะ หน้าไม่มีน้ำมีนวล นะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าคนที่ว่าหน้าขาว ตัวดำนะคะ หน้าดำโดนของหน้าคล้ำก็เอาไปใช้กันนะ น่าจะขาวภายใน1 สัปดาห์ใช้นะคะ เน้นสำหรับคนที่ตัวดำหน้าดำอยากขาวจริงๆอ่ะนี้เลยค่ะ เน้นละร้อยนี่ราคาสมาชิกนะคะ ถ้าราคาสมาชิกเนี่ยลดแล้วเหลือ100 กว่าบาทนะ ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็มาสมัครสมาชิกนะ ลด 25% นะ ก็โอเคนะคะสำหรับ เดี๋ยวอาจารย์มาดูเลขนำโชคนะคะ ว่าเลขนำโชคของท่านเลขอะไรสำหรับชาวราศีตุลเนาะ ได้เลข15นะ ราศีตุลใครก็ตามนะคะ เมื่อได้ดูคลิป YouTube ของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านกันทั่วหน้านะคะ ก็ขอฝากคลิปรายการเปิดดวงหมอนีน่าแม่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าคุณหมอจะทำเป็นคลิป เปิดดวงนะคะ ครึ่งปีหลัง 2560 ก็เข้ามาดูกันนะคะ เราจะจัดเต็มนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ